นี่นะครับ เราก็ต้องรีบมาฉกชิงก่อนนะครับ นะครับ เราก็ต้องรีบมาฉกชิงก่อนนะ สวัสดีนะครับนะนะผมต้นบางมดนักล่าปลาสองน้ำนะครับ ช่อง YouTube ก็ต้นบางมดนักล่าปลาสองน้ำนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดดูกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบให้เป็นให้ช่วยกดให้กำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เคยครับ หนูนา ชอบหนูไหมเนี่ยนะครับ เหยื่อจะฉีกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหล่อใหม่อยู่ จะจุ่มใหม่อยู่ นี่นะครับ แอร์เกียร์ แอล ที เบอร์ สามพัน ค่าย บี พี โอ ครับ ช็อกโกแลตฟูโรน็อตโค้ด ถักเก้านะครับ พี อี หนึ่ง ชมกันครับ ลืมเซ็ตเบรก เดี๋ยวก็งานงอกนะครับ โดนครับ อย่างนี้โดน เล็งอยู่นานแล้วนะครับ ตายคามือเลย ช็อกคามือเลย ผมก็บอกแล้วตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นี่ครับ กับ เกียร์ แอล ที เบอร์ สามพัน นะครับ